กดติดตามเถอะจะร้อยซับแล้ว
คุมะคือตัวละครล่าสุดที่เพิ่งถูกปล่อยมาในเกม One Piece Bounty Rush พร้อมกับตัวของเซนแซเทิลและก็ด็อกเตอร์เวกาพัง และวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละคร legend อย่างคุมะและก็บอนนี่กัน ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เก่งที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาในเกมนี้เลย และผมจะไปแสดงให้คุณดูกันว่าทำไมมันถึงได้เก่งขนาดนั้นป่ะ let's go อย่างแรกเลยเนี่ยคือคุมะเป็นตัวที่มี base damage ที่สูงมากๆ ผมแค่ตีโรเจอร์หนึ่ง สอง และ skill แค่นี้เขาตายแล้ว เอาเหี้ยแต่ไม่เป็นไรครับ ผมมีกันตายเลือดหนึ่งและ skill ที่ทำให้คุมะเก่งมากๆเลยคือ อืมนั่นแหละครับ ผมกด skill เนี้ยทั้งเกมดูดูดูธง A ธง A ธง A ฮึบเซอร์ไพรส์ หมัดเดียวรู้เรื่องหมัดเดียวรู้เรื่องอ่ะข้างล่างข้างล่างนัวๆแบบนี้อูรู้ซัดช็อกโดนหมดผมบอกเลยโดนหมดบอกแล้วตัวยี่ที่โคตรโกงไอ้ธงกลางธงกลางโดนผมแน่ฮึบ bang bang เอ้ยแล้วทำไมมาธงนี้วะเออช่างมันแล้วกันได้คิวดีเหมือนกันใช่ไหมหนวดขาวเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้จังหวะนี้ฮึบมาช่วยเราเพื่อนเก็บธงเลยเก็บธงเลยสวย ไม่แพ้เว้ยแล้วที่เก่งเนี่ยไม่ใช่แค่คูมานะบอนนี่ก็เก่งไม่ใช่คุณดูฮึบ โอ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตายฮึบเตะเข้าให้เรียบร้อย easy kill เอ้ยเขาเก็บธงกันสายมาต้องไล่ฆ่าเดี๋ยววะแล้วผมชาร์จชาร์จชาร์จนานๆโป๊ะโอ้โหแม่งเพื่อนเพื่อนทำอะไรสักอย่าง ทำอะไรสักอย่างโอ้โห เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยแต่ได้สิบ kill เลยนะ แต่แพ้นี่ครับเข้าตอกเข้าตอกเข้าตอกแล้วปั๊มต่อย bang bang แซทเทิลก็แซทเทิลเถอะต่อยตายหมดแหละเฮ้ยกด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 อย่างเงี้ยต้อง หัวใจให้เลยรักนะเตงนี่ก็รักเหมือนกันเออโดนช็อต มองมอง มองสนใจก็ได้ดอทเลยดิเฮ้ย เอา ไปตรงกลางก็ได้วะ เอากลับมานี่เฉยโอ้ skill ตายซะโอ้โหแอบมองเธออยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย ล็อกเก็ตเชียร์ไรโอ้โหยืนกันแบบนี้ ปิ้ว เฮ้ยเกมพลิกเกมพลิก ปึ้งปึ้ง ชนะเฉย ได้ไงวะชอปเปอร์ ตัวมันเก่งแค่ไหนวะผมไม่รู้ skill ตัวมาแล้วเนี่ยผมเห็นมันมี skill อะไรอะพองตัวได้รู้แค่นั้นแหละ ผมรู้มันแค่นั้นแหละ แล้วผมไม่รู้ละมาผมรอ warp เลยนั่นนี่มันเก็บธงเสร็จลงไปนะ ฮึบบดอืม เรียบร้อยเออตัวมันโคตรบางเลยอะคุมะบอนนี่นะยังบางสกิดนิดเดียวตายแล้วนะผมไม่เข้าธงนะโกโดนต่อยนะพี่แกจ้องอยู่นะ โอ้โหโดน เหยียบเข้าให้สี่หมื่น ปึ๊บ อะไรกังฟงกังฟูอะไร อูรูซัสช็อก บัดเดียว อุ้ยอุ้ย น่ารักไปน่ารักไป โอ้ โอ้ทำไมตานี้ดูสาวๆเยอะจังเลยอะ อะไรวะนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> อะไรวะผมอยากต่อยตัวเนี่ย ตีโล่หน่อยดิ เร็วทีเดียว แปะ แปะ โดนแล้วเพื่อนโดนแล้วโดนแล้วแล้วข้ามมันข้ามมันข้ามมัน ไปยังโอ้รู้เรื่อง คนหนึ่งสวยเพื่อนตายหาไปแล้ว ต่อยนี่ก็ได้เนี่ยทีเผลอเนี่ย ตลกตลก ตลก ตลกตลกโอ้เกือบตาย เฮ้ย skill มั่ว skill มั่วอืมแล้วกูตั้งหลักก่อนแล้วกูต่อยสวนเฮ้ยตัวนี้ได้ข่าวว่าเก่งได้ข่าวว่าเก่งยังไงหนีเอออ้าวฟักทองตีตีเอาแตกแตก ถอยก่อน ปิ้วพอเนสตี้อิมแพค อุ้ยโหมันชาร์จอยู่นี่หว่า พี่ชายไม่ตีผู้หญิงใช่ไหมโอ้ยเฮียชิบหายละ โอ้โห เดี๋ยวมึงเจอพ่อกูเดี๋ยวมึงเจอพ่อกูมึงรู้ไหมกูลูกใคร กูลูกคุมะ ไอเชี่ย เอาเฮียตายคู่ แล้วเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเอา defense แล้วปิ้วเอาไม่โดนต่อยต่อยตายตาย โอ้ย ใครใครสะกิด ตกใจแล้วเว้ย <laughs> หลบได้บักดอด เก้าพันแปด กดไปสิบสี่คิว ตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย